สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแนนอีกแล้วค่ะในโครงงานตลาด ในวันที่ แปด ตลาดมีลักษณะแบบไหน อ่าเด็กๆคิดว่าตลาดในแบบของเด็กๆมีลักษณะแบบไหนบ้างคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูแนนจะพาเด็กๆไปดู ตลาดแบบต่างๆนะคะว่ามีตลาดแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มีตลาดสดนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาขายอะไรบ้าง ต่อไปเป็นตลาดน้ำ ใครเคยไปเที่ยวบ้างแล้วคะ และภาพต่อไปค่ะเป็นตลาดขายผ้านะคะ มีผ้าแบบสำเร็จรูปและผ้าที่ยังไม่สำเร็จรูปนะคะ เด็กๆคะ ถ้าเราจะจัดประเภท ตลาดเราจะจัดได้อย่างไรบ้าง ในตลาดเรามีทั้ง ของกินใช่ไหมคะ ของใช้ มีอีกไหมคะ อ่า เดี๋ยววันนี้คุณแนนจะพาเด็กไปเรียนรู้การจัดประเภทตลาดนะคะ ว่าเราจะจัดอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูประเภทแรกค่ะ อ่า คุณครูแนนจัดอยู่ในประเภทของกินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าของกินมีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราไปดูร้านแรกค่ะ เป็นร้านขายขนม อ่า ร้านขายผลไม้ แล้วก็ขายประเภทอาหารต่างๆค่ะ ต่อไปจัดเป็นประเภทของเครื่องใช้ มี ร้านขายรองเท้า ขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ขายเครื่องใช้ แล้วก็ขายเครื่องประดับนะคะ อ่าคราวนี้เด็กๆดูที่ภาระงานนะคะ ภาระงานของคุณครูแนนวันนี้ ก็คือในชุดบันทึกร่องรอยเล่มที่สองหน้าหกสิบสามค่ะ เด็กๆดูภาพตลาดนะคะ และดูภาพ สินค้าหรือของใช้นะคะ หรือเครื่องใช้นะคะว่า ของกินเนี่ยมีอะไรบ้าง ของใช้มีอะไรบ้างนะคะ ของกินให้เด็กๆระบายด้วยสีแดง ส่วนภาพที่ไม่ใช่ของกิน ให้เด็กๆระบายด้วยสีน้ำเงินค่ะ อ่าอย่าลืมตั้งใจแล้วก็สังเกตดูดีๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแนนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ